สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดูนะคะ ปลานะคะปลาคาร์ฟนะคะ เราทำด้วย เกล็ดปลากระพงนะคะ เป็นวัสดุเหลือใช้นะคะจากการที่เราทำปลานะคะเราเอามาทำเป็นกรอบรูปนี่ค่ะเห็นข้างนี้ไหมคะ อันนี้จะเป็นปลานะคะ อันนี้จะทั้งหมดนี่มันจะเป็นเกล็ดปลาที่เห็นเห็นนะคะเกล็ดปลาเราเอามาประทา ทาสีนะคะย้อมด้วยสีนะคะ สีขนมนะคะสีขนมมีชมพูนะคะเขียวนะคะแล้วเราก็ใช้ไม้ ไม้ปลาหมึก ไม้ไอไอศครีมนะคะอันนี้ที่เราเห็นนี่ก็คือไม้ไอศครีมนะคะ เราก็เอามาทำนะคะเป็นวัสดุเหลือใช้มาทำเป็นกรอบรูปที่เห็นเห็นนะคะ อันนี้เราก็มันจะมีดินด้วยนะคะแล้วเราก็ใช้ นี่ค่ะสกอตไบรท์นะคะที่ล้างจานนะเราก็เอามาทำนะคะ นี่นะคะแล้วก็ดอกไม้ก็ทำจากดินนะคะดอกกุหลาบนะคะอันนี้จะเป็นกระดาษ เอ่อเป็นพลาสติกที่เหลือใช้แล้วที่เป็นกรอบรูปนี้นะคะธรรมดา เป็นวัสดุ นี่ก็จะเป็นไม้ ไม้ไอศครีมนะคะนี่นะคะเราเอามาทำนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็นไม้ไอศครีมเราไปทาสีนะคะนี่คือ กรอบรูปนะคะกรอบรูป จากวัสดุเหลือใช้ทุกอย่างนะคะ ค่ะกรอบรูปเกล็ดปลากระพงนะคะ ค่ะกรอบรูปเกล็ดปลากระพงวัสดุเหลือใช้ที่เรา นำมาทำนะคะ มันจะมีนะคะมีกระดาษทิชชู่เอ้ยไม่ใช่กระดาษขออภัยนะคะ กระดาษ ไอ้นี่ไม่ใช่กระดาษนะคะขออภัยค่ะ เป็นสกอตไบรท์น้องหมาเห่าแล้วเป็นสกอตไบรท์นะคะที่เราซื้อมานะคะหรือมาล้างจานนะคะอันไหนที่มันเปื่อยแล้วไม่ดีนะคะเราก็เอามาทำเป็น เป็นกรอบรูปนะคะกรอบรูปธรรมดานี่เองนะคะที่เราทำนะคะเป็นกรอบรูปเกล็ดปลากระพงนะคะ กรอบรูปเกล็ดปลากระพงนะคะก็จะมีนะคะวัสดุนะคะวัตถุดิบก็มี ไม้นะคะไอศครีมนะคะไม้ไอศครีมนะคะ แล้วก็เกล็ดปลากระพงนะคะเกล็ดปลาอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าเราซื้อปลากระพงมานะคะแล้วก็มาขอดเกล็ดเอาเกล็ดเก็บเอาไปล้างให้เกลี้ยงแล้วมาทาสี คือว่าเราก็ใช้สีนะคะสีผสมอาหารนะคะเอามาย้อมนะคะ แล้วก็ไม้ไอศครีมนะคะแล้วก็เอามาทาสีก็ใช้สีขนมเนี่ยแหละค่ะทานะคะเราเป็นวัสดุเดี๋ยวใช้หมดนะคะกรอบรูปแล้วก็เอามาติดนะคะมันก็ดูมันก็ดูดีนะคะ นะคะมาติดนะคะทำของวัสดุที่เราเหลือใช้เราก็เอามาทำนี่ค่ะดูใกล้ๆนี่ค่ะ เป็นปลาคาร์ฟนะคะ นี่นะคะที่เราเห็นนะคะข้างๆนี้เลยจ้านี่นะคะ มองไปทางนี้นะคะ ค่ะก็เป็นสีนะคะ ทำจากวัสดุเหลือใช้ทุกๆอย่างเลยนะคะ นี่นะคะดูช้าๆนะคะ นี่มามาข้างนี้นะคะ มาดูตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น ฟองน้ำนะคะ ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เราเอามาทำเป็นพื้นฐานนะคะ แล้วก็ดูข้างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็ วัสดุเหลือใช้หมดนะคะ ที่เราเอามาทำนะคะ แล้วก็มองไกลๆเวลาเราติดก็ติดไกลๆนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาชีวิต เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ